วันนี้ค่ะ ขออนุญาตมาเทอีกแล้ว Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวโฉมใหม่แล้วแบบนี้ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนกว่าโล แต่โบจะบอกว่าคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็ดูแลเช็คระยะตลอดเลยนะ ตัวนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า ใครที่มาจากคลิปนี้ทุกคนเอาไปเลยประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกที่ศูนย์บริการโตโยต้าสูงสุดถึง สอง ปีหรือว่า สองหมื่น โลนะคะ และทุกคนดูสภาพข้างในดิ รถเข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน สำหรับคนที่เครดิตดีโบขอเครดิตดีเกินปีนะย้ำว่าขอเครดิตดีเกินปีเอาดอกเบี้ยไปเลยตลอดสัญญา สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พนักงานบริษัทได้ ข้าราชการได้ รัฐวิสาหกิจได้นะคะ เจ้าของกิจการได้นะ ขออายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป เครดิตดีเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป เอาไปเลยดอกเบี้ยนี้นะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า เพราะฉะนั้นคันนี้ใครได้ไปนะคะผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น ถ้วนเท่านั้นนะ ใครได้ไปเอาเลย หนึ่งหมื่น ถ้วน เพราะดอกเบี้ยถูกมากค่ะทุกคนค่ะนะ ก็ได้ตัว สองจุดศูนย์ G นะทุกคนก็ปี สองพันสิบเก้า เลยนะสำหรับคันนี้ เพราะฉะนั้นใครที่มาจากคลิปนี้ถามหาดอกเบี้ยพิเศษวันนี้จัดมาให้แล้วนะ แต่ว่าอย่างอย่างที่บอกนะ ขอเงื่อนไขนะคะ ขอเงื่อนไขอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป อายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็เครดิตดีเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป เอาเงื่อนไขนี้ไปเลยสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ